มาบอก 4 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเปิดบัญชีออมทองบนแอป GOLD INVEST กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ดาวน์โหลดแอป GOLD INVEST by GCAP GOLD ผ่าน App Store หรือ Play Store กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้งานในปัจจุบัน รอรับรหัส OTP กำหนดรหัสผ่าน คลิกเลือกบัญชีออมทองได้เลยค่ะ หลังจากหน้า Success นะคะ จะขึ้นหน้าเงื่อนไขในการใช้บริการ ตรงนี้จูนแนะนำว่าให้ทุกคนอ่านรายละเอียดก่อนกดยอมรับค่ะ จากนั้นนะคะจะขึ้นหน้าข้อมูลสินค้าและบริการ ให้กดแถบด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เปิดบัญชีออมทอง รายละเอียดหน้านี้นะคะจะบอกว่าสามารถเริ่มต้นออมได้เดือนละ 500 บาท ตัดผ่านบัญชีอัตโนมัติได้ สามารถปรับเพิ่มลดวงเงินได้ รับทองคำได้ตั้งแต่ 1 กรัมค่ะ มีที่ปรึกษาแผนการออมคอยให้บริการ สุดท้ายนี้นะคะ จูนชอบมากๆเลยค่ะ คือการไม่มีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมใด ๆ ทุกคนสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พอกดมาที่หน้าเปิดบัญชีออมทองเสร็จแล้วนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ หัวด้านบนจะมีประวัติการออมของเรา แต่ตอนนี้นะคะยังขึ้นศูนย์ทุกอัน เพราะเรายังไม่ได้เริ่มต้นออมค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนสร้างแผนการออม เมื่อกดสร้างแผนการออมนะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้คุณนะคะได้กรอกชื่อแผนการออมค่ะ จูนใส่ว่ายุโรปกับหวานใจ จากนั้นนะคะใส่เป้าหมายเลยค่ะ จูนใส่อยู่ที่ 5 บาทจำนวนการออมต่อเดือนนะคะอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ ระบบนะคะก็จะคำนวณมาให้เลยค่ะ ว่าใช้ระยะเวลานะคะ 2 ปีกับ 8 เดือนค่ะ จูนเห็นแล้วก็มีความหวังเลยค่ะทุกคน หลังจากกรอกแผนการออมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน พร้อมอัปโหลดเอกสารบัตรประชาชน และหน้าบัญชีธนาคารค่ะ จากนั้นไปที่หน้า Home เลือก Payment เลือกชำระออมทองหรือ Wallet ออมทอง เราสามารถเลือกวิธีการชำระได้ 3 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ ผูกบัญชีธนาคารอัตโนมัติ ODD ค่ะ ส่วนตัวจูนขอแนะนำวิธีนี้นะคะ เพราะสะดวกค่ะ ไม่ต้องมาจำนะคะว่าต้องชำระเมื่อไหร่ หรือถ้าใครนะคะไม่อยากผูกบัญชีธนาคาร ยังมีอีก 2 ช่องทางค่ะ คือการชำระผ่านแอปธนาคารหรือ QR Code ค่ะ เท่านี้นะคะก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการเปิดบัญชีออมทองบนแอป GOLD INVEST นะคะ เพียงแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจูนฝากติดตามโปรโมชั่นดีๆ ออมทองผ่านเพจ Facebook GCAP GOLD ด้วยนะคะ ออมทองกับ GCAP GOLD ผู้นำด้านทองคำรายใหญ่ เพื่อนที่จริงใจทุกเรื่องทอง ปลอดภัย อุ่นใจชัวร์ค่ะ